เรื่องเรื่องว่าแต่ฝันวันสุดท้ายที่บอกฝันมื้อวันที่สิบ
เดี๋ยวบอก
ไอ้
ว่า
โอ้โอ้คืนสิบห้ายังมื้อแรงเนาะค่ะบอก
อืม เพราะว่าเพิ่นให้ อั่น เพิ่นให้หกสองกับสองสี่แม่นบ่
แม่น
แม่น
มันบ่อยู่ทางหน้าเนาะสองเนาะ
ก็ไม่รู้แต่ที่เนี่ยคันแม่นสับไปสับมานี่เอาแค่เอาสองหกสี่
แม่นอยู่คันเฮาซับมันได้อยู่
ได้เลยน่ะ เออได้เลยครับ อ่า เพราะว่าสองก็เป็นแม่นบ่ล่ะสองหกสี่เอา
อืม
คันคันผู้ตีเพิ่นผู้ตีเป็น
ง่ายๆเขาเจ้าสิตีจั่งซั้นเลย
อืม
มันก็สิถือถึงแต่พูนแต่เพิ่นว่าฝันว่าได้ขึ้นหลังคาตกลง
พ่อเพิ่นให้เท่าใดก่อนนะ
เพิ่นให้
มา
สองหก
เออเสียงเลข
อืม
กับ
สองสี่
สองสี่ค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วค่ะมหาเฮงอยู่ในช่องมหาเฮงม่วนซื่นเนาะค่ะสัมภาษณ์อีพ่อเพิ่น
อืม งวดว่างหันเนาะ เออ
แห้งหัวจังเลย
คืนวันที่สิบห้ากับฝันบ่ค่ะ
ฟันมือคือ
ฝันว่าจังไดค่ะ
อืมฟันได้เลขนี่ละ
นี่แอดมินลงบ่ทันค่ะ
มันมี
เออ
คืนวันที่สิบห้าพ่อเพิ่นฝันค่ะ
เออมัน ได้เก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
โอ
โอ
คันล้งเป็นหก้กันหน้าบอกกัน
ป้าโธ่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าให้หันนะติ
บอกเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็บ่ซื้อ
อืม
เพราะว่าเจ้าของบ่มักเลขหนึ่ง
อืม โอ
เออ้ผู้ฝันก็บ่มักเด้
ผู้ฝันบ่มักเลขหนึ่งค่ะท่าน
ผู้ฝันก็บ่มักเลขหนึ่ง
ผู้โอ้ย
ผู้ชม
เอาคัน
คืนวันที่สิบห้าได้เก้าหนึ่งเนาะ
คันถือ
อืม
หกหนึ่ง
มันสิได้ คันมักมันสิได้เงิน
บ่บ่มัก คันมักมันจะหนีเงิน
อืม
<laughs>
<laughs>
อืม
ติดตามไว้นะคะท่านผู้ชม
ติดตาม
แต่นี่เขาก็ว่าสิเป็นปอบเลยมันผิดงวดหลายงวด
คุณพ่อเพิ่น แม่นมาหลายงวดค่ะ
เออ
หลายมันหลายงวดอ่ะ
สามงวดสี่งวดแล้ว
ว่า
สามงวดสี่งวดซ้อน
อืม งวดว่าหันก็
อืม
คันแม่นหมาแห้งเนาะเอามือนั่นคันบ่อยากงานเพิ่นบ่อยากงานถือเด้
อืมเดี๋ยวว่า อืม
ค่ะ
คนสิถืออยู่แต่ว่า
ติดตามไปค่ะผู้ใดบ่อยากพลาด
ฝันต่องวดยังเนาะ
อืมฝันต่องวดไปสำหรับเพิ่นสิให้เฉพาะช่องมหาเฮงผ้ามวลเพิ่นว่าทีมงานมหาเฮงผ้ามวล
<laughs> เออ <laughs>
เอฟซีเนาะ
เออ
ว่า
ว่าช่วยเชียร์ฝันต่องวดแล้วเด้เพราะว่า
ฝันฝันไปเมื่อคืนนี่
ฝันดีอยู่แต่ว่าบ่ทันเป็นเลข
อ๋อเมื่อคืนนี่บ่
อืม
แม่น
โอ้เมื่อคืนฝันดีค่ะเอาเว้าให้ F เอฟ ซี ฟังใน เอฟ ซี สิได้ติดตามค่ะคุณพ่อฝันว่าจั่งใดค่ะ
โอ้มันทวนบ่พอดอก แต่ว่ารู้จักว่าฝันดี
ไม่
อืมฝันดีอยู่เนาะอืมฝันดีอยู่ฝันดีอยู่
โอ้
อ่าฝัน
ถ้าเฮาฝันปั๊บเฮาจะเผามื่นตา
เอ้า
เฮาสิ
เนาะ
ทวนไปมันจะไปหมดถ้ามื่นตามันลืมไปหมด
โอ้ บ่
อ๋อนี่บ่เคล็ดลับบ่ค่ะเนี่ย
แม่น
เคล็ดลับเนาะฝันแม่นเนาะ
อืมคันคันฝันแล้วห้ามฟ้าวมื่นตา
บ่ต้องมื่นเลยรู้จักหูเมื่อคืนนอกฝันปั๊บ
คิดได้ติ
หลับตาไป มันจะไปอาลาดเลยมื่นตาลืมหมด
อืม อืม
<laughs> อันนี้ลืมตาดิติ
มันเป็นจังซั่น
เราต้อง
จะลืมตา
หลับแล้วก็คิดย้อนหลังฝันหยังแหน่ติ
แม่น เออรู้จักว่าฝันได้ตอนปั๊บมื่นโลดบัดสิเขียนไว้เลย
โอ้จั่งซี้ตัวนี้
ย้อนย้อนหลังไอ้
อืม
อืม
เสียดายคักเนาะเมื่อสุดท้ายโค้งสุดท้ายยากบ่ได้บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น
ก็ยังว่าโค้งสุดท้ายเด้อก็ยังว่ามือโค้งสุดท้ายเด้อยังเว้ากันฟัง
โค้งสุดท้ายก็พอดีมื้อ มื้อที่สิบหกเขาก็
อืม
ว่า
บ่ว่างเนาะแอดมินก็ยาก
เมื่อวานก็ยากงาน
เอ
คือกัน
เนาะ
อยากงาน
ก็บ่ได้มาหาอีพ่ออีพ่อเพิ่นก็ยากคือกันยากทั้งเบิดบ้านนะมื้อวานวันที่สิบหก <laughs> วันสำคัญพร้อมค่ะของแอดมินก็เลยนั่นบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นฝันได้เก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
เออ เออ อืมเออ อืม
โอ้
เอาก็รอครับรอผู้ใดติดตาม
ติดตามไว้ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นอยู่ก็อ่าได้
บางคนอาจสิฮู้จักเนาะบางคนอาจสิฮู้จักท่าน
เออ
งวดนี้อาจจะ
อาเออ
อาจสิมีลูกศิษย์ลูกหาก็บ่รู้ที่ในช่องของเจี๊ยบฮือมหาเฮง
งวดนี้ เออ เออ
อาจสิมีคนรู้จักอีพ่อได้แน่
เออก็รอติดตามครับ
สิมีอยู่แล้ว มีผู้จักอยู่
เออ
ถ้าบ่พลาด
เออเขาเจ้าเบิ่งหมดแล้วเขาเจ้าว่าอ้าวว่าซั่นคือ
โอกาสพลาดน้อยค่ะ
อ้าว
เห็น อ้าวจนว่า
ผู้ใดที่สิเห็นช่องก็สิได้ช่องติ
เออ โอกาสพลาดน้อยค่ะท่านผู้ชม
เออ
เห็นเห็นแต่ ส่งมหาเฮงเพิ่นลงว่าซั่นได้
เออ
เห็นว่าว่า แม่นจะบอกโอ้ยสนองจักแล้วสนองบ่จัก
นี่จะเขาถามเจ
เออ
แต่ก็เขาเจ้าถามเนี่ย
อ่า ก็เอาผู้ใดติดตามพ่อเพิ่นก็รอครับ เพิ่นฝันดีเพิ่นโชคดีเพิ่นหมานใหญ่เพิ่นก็สิบอกดอกเตี้ยเนาะ
เออ
อ่า
รอๆจักหน่อยคันฟันได้ก็ปล่อยเนาะ
ว่าแต่เออ ครับผม
มันบ่ได้ก็บ่ได้ปล่อยแล้ว
เป็นแนวทางให้เอฟ
เออเออเพราะว่า
ซีทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เบิดทุกคนนั่นล่ะเพิ่นว่า
ให้เป็นแนวทางแค่นั้นล่ะครับ
อย่าผู้มีสุขมีลาภ
เออ
อืม
อ๋อผู้มีสูตรนำเพิ่น
แต่ว่าจะได้เลขได้ได้เลขมันก็ได้แต่เลขบ่ได้โชคเลยต้องว่าเอาโชค
<laughs> ได้ได้แท้ได้เลขเตี้ยตามเลขเตี้ย
เลข เอออย่ารอโรงเรียนบ่อึดเลข
ไปนั่งอยู่เท่า
เออแต่ว่าจะได้โชคนี่หายากอยู่เด้
เออ เอ อ
ไปนั่งอยู่เท่าบส
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็
ครับ
เดินทางมาพ้อคุณพ่อพอดีแล้วฝันต่องวดแล้วได้ยินว่าฝันต่องวดแล้วครับอาจแท้ครับ
ครับ งวดที่แล้วให้สองหก
อ่า
สี่สอง
โอ้นั่น สองหกกับสี่สองเลขสองคู่เนาะอ่า
งวดนี้ก็ ฝันดีอยู่
อืม
เป็นตะคืออยู่ดอก
ฝันแล้วเตี้ย
ฝันแล้วนะครับคืนนี้ตอนคืนนี้
อืม ฝันต่อขึ้นมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เอ่อ
เมื่อ มันเป็นวันที่
วันนี้วันที่เท่าใด
สิบแปด
สิบแปดวัน
สิบแปดค่ะฟัน
เออ
คุณพ่อเพิ่นฟันเนาะ
หลัง
แปด
หลังเลขออกสองมื้อเนาะ
อืมสาธุค่ะ
อะไรออกสองมือแต่
ฝันต่องวดซื้อว่าฝันต่องวดเนาะ
ถือวันตองหวดอ่า
ส่วนมากนี่ฝันต่องวดจังสิมาแท้เนาะ
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ขันฝันตองหวดมันมันอยากแมน
โอ้สาธุค่ะ
ครับผม อ่าขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำพ่อเพิ่นเด้องวดนี้เด้อ พ่อเพิ่นฝันต่องวดมาหลายงวดแล้วเด้อสามงวดสี่งวดแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าเอางวดนี้เพิ่นฝันว่าไงมาฟังความฝันนำเพิ่นครับ
ก็ ก็ได้เลขมาเนาะได้เลขเนาะขึ้นแรกก็ได้เลขขึ้นสองแล้วมาเสียงเมื่อคืนนี้
โอ้ได้แต่คืนที่แรกคุณ
แมน แต่ขึ้นที่แรกขึ้นสองก็มาเสียงเมือง
อืม เสี่ยงเพื่อความมั่นใจ
ความมั่นใจก็เลยว่า ดีอยู่ฝันดีอยู่กันฝันจังซี่ก็คิดว่า มันได้กินหมากใหม่เด้กินหมากใหม่หมากมันขึ้นไป
โอ้ฝันว่าได้กินของ
แต่คิดว่ามัน คันเฮาสิฟันว่าบนว่าล่างไปเลยก็บ่แม่นเนาะ
โอ้ยครับ เอ้าบ่นั่นง่ายหรอกครับให้เขาเจ้าไปพิจารณาเอา
ให้พิจารณาเอาว่ามันมัน
มันเป็นความ <laughs> นั่น
เป็นเพียงแนว
มันให้เป็นแนวทางเด้อ
อ่าอ่าเป็น
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ให้เป็นแนวทางเพราะว่ามัน
ผู้ใดมักนำก็จัดนำเพิ่นเท่านั้นล่ะแค่นั้นเนาะ
ก็คือ
สิมาฟันก็บ่ได้แล้วครับ
ตัวตัวที่ได้มันเป็นแปดสอง
อืมเลขดังอีกแล้ว
แล้วก็มาหนึ่งหกกับห้าหก เท่านี้ละเลข
อืม
บ่หลายคู่เด้ซ้ำนี้ละ
เลขตีออกมาบ่ฮึฝันเป็นตัวนี่
ฝันได้เป็นตัว
ว่าจังได
<laughs> เอออันอันพวกฝันนี่เฮาก็
ว่า บูชาเหรียญปู่ตา ปู่ชีปะขาว ปู่ศรีสุทโธ ปู่ชอบ แอดไลน์
เมื่อขึ้นมาก็คือเฮ็ดคือว่านั่นล่ะเราหลับตาเราก็คิดพ้อเราไล่ไปไล่ไปโอ้เลขตัวนี้มันคือคือจะว่าผู้ฝันก็ว่ามั่นใจอยู่เดะ
ผู้เจ้าของฝันนี่ก็ได้
แม่นผู้ฝันก็ว่ามั่นใจ
คันฝันลักษณะนี้เตี้ย
คือ คันฝันลักษณะนี้นี่มันอันเข้าบ่เข้าวินก็บ่รู้แต่ว่า
ครับ
ต้องเอาไว้ซะก่อนก่อนเลขดังสิมาครับ
อืม
ถ้าถ้าเลขดังมาโทมกันนี่ก็สิว่าไปโทมกันเดะ
อืม อ่าก็สิว่าหาซื้อยากลงทุนยากเนาะ
แม่น แต่ตัวตัวเลขดังสิมาเนี่ยความคิดในใจนี่คิดว่าสองแปดกับห้าหกนี่คิดว่าต้องเป็นเลขกันต่อไป
อืม
เลขสองแปดก็ในหลวงบ่
ครับเด็กเด็ก
วันที่มันก็มาตรงกัน
ครับผม
บาดการอันหลวงอายุของเงินพระเทพเพิ่นก็หกสิบห้าเด้
โอ้
มันก็ต้องเข้ามาตรงนี้คือเก่า
อืมแล้วเลขมงคลหมดเนาะส่วนมากเนาะ
แต่ว่า แม่นแม่นครับมีเลขมงคลแต่ว่าข้อสำคัญแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้เกี่ยวกับเลขพวกนั้นคือคือเลขเฮาฝันคือฝันเอา
ครับผม อืมเฮาเฮาฝันเฮานอนไปเฮานิมิตฝันเนาะ
เฮาคาดว่ามันสิย้านย้านย้านเป็นเลขกันเฮาคาดว่าแต่เก่าคันเฮาคิดไปจั่งซี้มันก็จะเป็นอยู่เป็นเลขกัน
อ่า
อืม
ถ้ามาสองแปดสองแปดนี่สู้งวดครับหมดปี
อยู่ ปีนี้สิหมดปีเด้เออ
เลขเลขเออดังเพิ่น
เออก็สร้างของเพิ่นน่ะแต่ว่าเลขคือคือมันเป็นเลขฝันเฮา
ครับผม
อืม
ส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นฝันจังซี่เนาะ
ครับ
เพิ่นเลย
เพราะเพราะว่ามันคันแต่อั่นต่องวดนี้ก็ว่ามันแม่นอยู่เดะแต่เก่ามันมันสิมีต่องวดกับมื้อสุดท้ายเท่านั้น
นั่น อืม
อืม
โอ้คันฝันจังซี่ติ
ครับครับคันฝันจั่งซี้ก็ก็ถ้าสิว่าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็บ่คิดล่ะเนาะ
ครับผม
มันคือสิสิคักโพดนะเลยว่าให้มัน
<laughs> ก็สิมั่นใจครับโพดเจ้
ให้เป็นแนวทางไว้ว่าผู้เป็นตาซื้อจั่งซื้อเนาะลงทุนแต่ว่าลงทุนทุกอย่างมันก็มีการเสี่ยงความความเสี่ยงทุกอย่างกับการลงทุน
ครับครับต้องลงทุนไว้ ครับ
เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปนั่งอยู่กองสลาก
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่ทันออกอยู่แต่ว่าเลขคันลอตเตอรี่ออกมาฟ้าวไปหาเบิ่งไว้
เออ เนี่ยฟ้าวเลยเจ้
จักเล็กจักน้อยจักผู้ละใบสองใบ
เอ่อเหมารถเจ้ไปมากนำตัวนี้เพิ่นเนาะพอพอได้ลุ้นนำเพิ่นเนาะ
เอาผู้ละใบสองใบ แต่ความมั่นใจว่าเลขล่างนี่คิดว่าห้าหกกับหนึ่งหก
ห้าหก อืม
มาล่าง
ครับมาล่าง
ห้าห้าหกหนึ่งหก
มั่นใจล่าง
อ่า มั่นใจครับพ่อเพิ่นมั่นใจล่างนะครับเด้อ
แต่ว่าสองแปดแต่ต้องสิเป็นบนจะเป็น
อืมสองแปดนี่มักสิเป็นบนครับคือในความคืนเนาะส่วนตัวเนาะ
นี่คือความคิดส่วนตัว
ครับห้าหกกับหนึ่งหก ส่วนมากคุณพ่อเพิ่นเพิ่นอยากไปทางล่างครับ แต่ว่าสองแปดเนี่ยเพิ่นอยากว่าขึ้นบนครับอ่าก็เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผู้ใดมักก็จัดครับอ่าคุณพ่อเพิ่นฝันต่องวดครับอ่าหามีโชค
ให้พิจารณาเอาบัดถ้ามันเป็นยังบุญเป็นสายบุญให้ทุกคน
ครับผม อ่า เพราะว่าคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ติฝัน
ครับครับฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันต่องวด
โอ้สาธุเนาะค่ะ
พ่อ ฝันแล้วเพิ่นก็มาเสี่ยงเบิ่งเพิ่นก็ว่าดีอยู่แล้วแหละเนาะ
ดีดีอยู่ฝันฝันแบบนี้
อืม อืมว่าง่ายก็ฟันธงได้เลยเนาะฟันธงได้เลยแต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ก็ถ้าเบิ่งกับ ให้ถ้าเบิ่งกับอาจารย์อื่นเอาบัดถ้ามันเข้ามาหม้องเดียวกัน
อ่า อ่าสำนักอื่นเนาะ
สำนักอื่นมันหลายสำนักเนาะ
ครับผม
เลขมัน
หามาตัวเดียวกัน
มันมาตัวเดียวกันก็
เฮาเฮาเฮาได้ก่อนหมู่เนาะเฮาได้ก่อนหมู่ก็ลงทุนไปจักหน่อย
แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องเอาไว้ก่อน
ครับผม
ก่อนก่อนเขาเจ้าสิมาทางอื่นสิมา
ก่อนก่อนสิบ่ซื้อซื้อบ่ได้
หลายสำนักสิมา
อืม
คันสำนักอื่นมาเต็งนี่ถือว่าอั้นเด้
อั้นแล้วครับอืมซื้อบ่ได้เพราะว่าเออเพราะว่าลอตเตอรี่ออกมาเขาเจ้าเหมาเลยเด้เขาเจ้าสิมักอ่ะเขาเจ้าขวดเอาเลยนะ
แม่นอยู่
ส่วนมากอันนี้ย้ำตัวใดก็ตัวใดก็ตัวใดนะ
แปดสองสองแปด
แปดสอง
แปดสอง
สองแปดกลับกันตัวนี้แต่ว่าตัวข้างใต้หนึ่งหกกับห้าหกนี่คือว่าบ่กลับเลย
สองแปด
โอ้ค่ะ
หามาห้าหกหนึ่งหกฟันลางครับ
อืม
ฟันลางบ่ต้องกลับครับเน้นย้ำครับอ่าคุณพ่อเพิ่นมั่นใจเติบอยู่เด้อแต่ว่าว่าอ่าฟังไว้รับพิจารณาไว้ครับห้าหกหนึ่งหกบ่ต้องกลับครับเน้นล่างครับสำหรับสองแปดแปดสองเนี่ยเน้นบนครับอืมก็เป็นแนวทางนะครับเด้ออ่าเอารบกวนข้อมูลพ่อซ้ำนี่ละเอาขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อ่าขอบคุณครับอ่า
อ่าขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าเพิ่นสิไป
ค่ะสาธุสาธุสาธุเนาะค่ะเนาะขอให้มา
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานเพิ่นอยู่เอาขอบคุณครับ
เป็นอะไรไปใส่อีก